ประวัติวินเมธวิน วินเมธวินมีชื่อจริงว่าเมธวิน โอภาสเอี่ยมขจรนะคะ ชื่อเล่นของเขาคือวิน เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วินศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมัธยมปัญญารัตน์ และได้มีโอกาสเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่รัฐไอโอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ หลังจากนั้นเขาได้สอบเทียบ General Educational Development ซึ่งเป็นการสอบเทียบกับวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลายในประเทศไทย ตามหลักสูตรการศึกษาของประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเข้าศึกษาที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลักสูตรนานาชาติค่ะ วินเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ โดยมีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องแรก รับบทเป็นไทป์ในเรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series คู่กับไบรท์วชิรวิทย์ ซึ่งผลงานเรื่องนี้ทำให้เขาโด่งดังมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงติดกับประกอบซีรีส์เพราะเราคู่กันของแม็กเจนมานะ และเพลงขั้นกูประกอบซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series คู่กับไบรท์วชิรวิทย์ด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยากติดตามผลงานของวินเมธวิน สามารถติดตามเขาได้ที่ ไอ จี แอท วินเมธวิน นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียด้วยค่ะ